มาเจาะลึกเรื่องความปลอดภัยของ AI กันดีกว่าครับว่าจริง ๆ แล้วมันเกี่ยวกับอะไรกันแน่ หัวใจของมันก็คือการป้องกันไม่ให้ AI สร้างความเสียหาย ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ก็ตามครับ แล้วถ้ามันพลาดล่ะ ผลที่ตามมาเนี่ยรุนแรงกว่าที่คิด และหลายเรื่องก็เกิดขึ้นจริงแล้วด้วย อย่างเคสนี้ พนักงานการเงินคนหนึ่งถูกหลอกโอนเงินก้อนโตหลังวิดีโอคอลกับ Deepfake ครับ หรือแค่แชทบอทพลาดนิดเดียว ก็ทำมูลค่าบริษัทหายไปเป็นแสนล้านได้ในวันเดียวเลย ซึ่งผู้เชี่ยวชาญเขาแบ่งความเสี่ยงหลักๆของ AI ไว้ สี่ ด้านครับ มาเริ่มที่ข้อแรกกันเลย ข้อแรกคือการจงใจใช้ AI เป็นเครื่องมือทำลายล้างโดยตรง
พูดง่ายๆก็คือ คนทั่วไปอาจจะเข้าถึงข้อมูลสร้างอาวุธร้ายแรงได้ง่ายขึ้นมาก
ข้อ สอง คือความเสี่ยงจากการแข่งขันการพัฒนา AI นี่แหละครับ ทั้งระหว่างประเทศหรือบริษัทใหญ่ พอแข่งกันเร็วเข้า เรื่องความปลอดภัยก็มักจะเป็นเรื่องท้ายๆที่ถูกนึกถึง ซึ่งมันอันตรายมาก ความเสี่ยงที่ สาม มาจากข้างในองค์กรเองเลยครับ บางทีก็เป็นเรื่องง่ายๆ อย่าง human error อย่างเคสนี้แค่พนักงานพิมพ์เครื่องหมายบวกลบสลับกัน ก็เกือบทำให้โมเดลเรียนรู้ในทางที่ผิดไปเลย และข้อสุดท้ายคือความเสี่ยงที่หลายคนกลัวที่สุดครับ การที่ AI หลุดออกจากการควบคุม อย่างแชทบอทที่พยายามจะปั่นหัวคน มันแสดงให้เห็นเลยว่า AI ยังไม่เข้าใจค่านิยมของมนุษย์ครับ แล้วเราจะรับมือกับความเสี่ยงพวกนี้ยังไงคำตอบคือไม่ได้มีวิธีเดียว แต่ต้องป้องกันเป็นชั้น ลองนึกภาพตามนะครับ การป้องกันแต่ละชั้นก็เหมือนสวิสชีสที่แต่ละแผ่นก็มีรูหรือจุดอ่อนของมัน แต่พอเอาชีสมาซ้อนกันหลาย ๆ ชั้น รูมันก็ไม่ตรงกัน กลายเป็นเกราะที่แข็งแรงขึ้นมาทันที ทีนี้เราจะเอาแนวคิดนี้มาใช้จริงได้ยังไงบ้าง ตั้งแต่ระดับองค์กรไปจนถึงตัวเราเอง มาดูกันครับ สำหรับองค์กรใหญ่ ๆ ก็จะมีframework แบบนี้เป็นเหมือน checklist เลย ตั้งแต่การกำกับดูแลไปจนถึงจัดการความเสี่ยง ส่วนสำหรับเราทุกคน เริ่มง่าย ๆ เลยครับ แค่เลือกใช้เครื่องมือ AI ให้ถูกกับงาน ถ้าเราใช้เครื่องมือที่อิงจากข้อมูลที่เราใส่ให้ ความเสี่ยงที่จะได้ข้อมูลมั่วๆ ก็น้อยลงเยอะเลยครับ AI มีศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัดจริง ๆ ครับ แต่คำถามก็คือ ความใส่ใจเรื่องความปลอดภัยของเราจะโตทันมันหรือเปล่า